สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับมาเจอกันใน YouTube ช่องของเรานะครับป๊อปวีระพลนะครับในวันปิดฤดูกาล ปิดฉากไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่มันสุดแสนจะดราม่าเมื่อคืนใครอยู่จนครบตีหนึ่งตรงบ้างยกมือขึ้นครับเมื่อวานนี้เนี่ยผมเข้า PPTV ตั้งแต่ 2 ทุ่มตรงรายการสดเกมออนนะครับจนถึง เกือบยกแชมป์ก็ต้อง กราบขอโทษแฟนบอลทุกท่านนะครับที่เราไม่สามารถถ่ายทอดสดจนถึงยกแชมป์ได้เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยต้องยอมรับว่าพรีเมียร์ลีกเองก็ค่อนข้างมึนจากการที่มันสูสีกันมากๆของแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลนะครับคือเหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้ง ก็คือการเอาถ้วยจริงไปอยู่กับสนามหนึ่งแล้วก็เอาถ้วยปลอมไปอยู่สนามหนึ่งถ้วยจำลองไม่ใช่ถ้วยปลอมถ้วยจำลองไปอยู่สนามหนึ่งเพื่อที่จะ เป็นการประเมินสถานการณ์ว่าใครมีโอกาสเป็นแชมป์มากกว่ากันนะครับถ้วย trophy ของพรีเมียร์ลีกที่ของจริงเลยเนี่ยจะไปอยู่สนามที่แต้มนำหรือว่าลูกได้เสียนำก็ต้องไปอยู่ที่เอทิฮัดสเตเดียมเพราะฉะนั้นครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือช่วงที่แมนซิตี้เนี่ยโดนนำ 2-0 ใช่ไหมครับแล้วทางฝั่งของ ลิเวอร์พูลเนี่ยเสมอ1-1อยู่ณนาทีนั้นเนี่ย ทางฝั่งของพรีเมียร์ลีกก็คงกำลังจะขึ้นหอแล้วครับเพื่อที่จะเปลี่ยนสถานการณ์ไปที่แอนฟิลด์แต่พอสุดท้ายแล้วเนี่ยซิตี้ใช้เวลาแป๊บเดียว 5-6 นาทียิง 3 ลูกรวด จัดการไม่ทันครับเรื่องของพิธีการนะครับผ่านไป 35 นาทียังไม่สามารถมอบแชมป์ได้เมื่อวานก็เลยถ่ายทอดสดต่อไม่ได้นะครับก็เลยต้อง 35 นาทีจะ 40 นาทีแล้วนะครับยังไม่ยก trophy กันเลยนะครับก็เลยต้องขออนุญาตตัดก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันครับแต่ว่าเรื่องที่ผมจะโฟกัสวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหลายคนบอกพี่ป๊อปไม่ได้ทำคลิปแมนยูมานานมาก นะครับเดี๋ยวผมขอรอดูหน่อยนะลองดูหน่อยนะ ว่า ผมไม่ได้ทำคลิปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนานขนาดนั้นเลยเหรอ นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ล่าสุดก็คือมีทำคำทำนาย ฟุตบอลไปใช่ไหมครับแล้วก็ คำทำนายจากฟ้าออกก่อนหน้านี้แล้วก็มีเรื่อง พ่อป๊อกแม่ขวัญดราม่าคาซีดมีงานเข้าลีดย้ายข้ามช่องผิดหวังแลมพาร์ด ดูบอลสดเลิกบ่นเราคือแชมป์โอ้โหสุดท้ายคือเมื่อ10วันที่แล้วที่ผมทำเรื่องแมนยูไนเต็ดก็คือตอนที่ปีศาจแดงเป็นแชมป์ FA ยูทครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะกลับมาโฟกัสของปีศาจแดงนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็อันไหนอันหนาดมากในการเล่นเกมสุดท้ายของฤดูกาลแบบนี้นะครับมันเป็นการปิดฉากที่แบบจริงๆแมนยูน่าจะปิดฉากไปตั้งแต่เกมชนะในบ้านนัดนั้นแล้วอะที่เล่นดีๆเกมเดียวกับเบรนท์ฟอร์ดนอกนั้นนี่คือออกทะเลเหมือนเดิมนะครับวันนี้จะมาพูดถึง ซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ครับเอริกเทนฮากจะวางแผนยังไงกับ ฟันเดอร์คาร์กนะครับ ผู้ช่วยของเขาแล้วก็สตีฟแมคคาเรนที่กำลังจะแต่งตั้งนะครับแต่ว่าอ่ะแน่นอนนะครับตอนนี้ประชามติหลายคนเนี่ยลงความเห็นตรงกันในคอมเมนต์นะครับก็คือจะขอให้ผมเนี่ยไปอ่านคอมเมนต์ท้ายคลิปเพราะฉะนั้นนะครับแต่ว่าตอนระหว่างที่เรา คุยกันไปเนี่ยก็จะมี ข้อความขึ้นมาบางอันผมอาจจะไม่ได้อ่านคุณผู้ชมก็ลองดูแล้วกันว่าข้อความไหนนะครับทีมงานของเรา5 คนเลือกคัดสรรข้อความดีๆเพื่อให้คนดูทางบ้านได้เห็นว่าเฮ้ยเราคิดตรงกันหรือเปล่านะครับอ่ะข้างล่างนี้เลยนะครับช่วงแรกแน่นอนจะเป็น round up ก่อนเรื่องราวใหญ่ๆในวงการฟุตบอลณตอนนี้ ก่อนที่จะไปโฟกัสที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนครับเมื่อคืนนี้แมนซิตี้เป็นแชมป์ นะครับแล้วก็สิ่งที่โดนด่ามากที่สุดเนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้คือคนรู้เรื่องซิตี้เป็นแชมป์แจ็คกรีลิชไปเมาเละเทะเลยรอยคีนเซลนะครับโอ้ยไอ้นี่รับรองเมา3วัน3คืนแน่ๆเพราะว่า เป็นสายปาร์ตี้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวมีภาพให้ได้ดู เรื่องใหญ่ ทั่วโลกณตอนนี้ในอังกฤษก็คือ ทางฝั่งคล็อปบอกว่าจริงๆแมนซิตี้น่าจะชนะ 5-0 ไปเลยให้มันจบๆนะไม่ต้องมานั่งลุ้นแบบนี้ นะครับสเปอร์วันนี้ผมทำเรื่องสเปอร์กับอาร์เซนอลไว้ใน TikTok ท็อตแนมไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกได้คอนเต้บอกเลยครับนี่เป็นหนึ่งในงานที่ยากที่สุดของเขาตั้งแต่เป็นกุนซือ ทีมรอดตกชั้นคือลีดส์ยูไนเต็ดนะครับเบอร์ลี่ตกชั้นครับเอเวอร์ตันรอดนะครับส่วนนอกกรอบอังกฤษคนที่ เป็นกระแสมากที่สุดก็คือคีเลียนเอ็มบัปเป้ตอนนี้ฮะแฟนบอลเรอัลมาดริดออกมาด่าเขาว่าเป็นไอ้พวกกับกรอกเพราะว่า10วันที่แล้วเนี่ยมีการยืนยันเกิดขึ้นว่าเขายังพูดว่าเขาจะมาราชันชุดขาวกับฟลอเรนติโนเปเรสอยู่เลยสุดท้ายด้วย เงินขั้นเหนื่อยที่มันมหาศาลถึงเกือบ 700,000 ยูโรต่อ week ทำให้เขากลับ คำพูดเลย นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แบบโอ้โห Talk of the Town มากๆนะตอนนี้ เอดิสันคาวานี่อันนี้เดี๋ยวไปพูดในเนื้อแล้วกัน เรื่องใหญ่ๆ AC มิลานเป็นแชมป์ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอิตาลีในรอบ 11 ปี ก่อนหน้านี้ชนะเวโรนามาชนะอตาลันตามาเมื่อคืนก็ถล่ม 4-0 ละทางฝั่งซลาตันอิบราฮิโมวิชยิงได้ด้วยก็ดีใจด้วยกับแฟนบอล AC มิลานจริงๆอินเตอร์ก็เป็นรองแชมป์นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันอันนี้คือเรื่องใหญ่ๆของวงการฟุตบอลในวันนี้จริงมันยังมีอีกหลายเรื่องแต่ว่าเราจะไปโฟกัสที่เนื้อหาที่หลายคนบอกว่าอยากจะให้ อยู่กับสิ่งที่พาดหัวเยอะๆนะครับเราไปลุยกันเลยครับแมนเชสเตอร์เนี่ยเมื่อคืนนี้แพ้คริสตัลพาเลซนะครับเอเซนคาวานี่เนี่ยมีชูนิ้วกลางให้กับแฟนฟุตบอลด้วยแล้วก็ดาบิด เดเคอาครับออกมาพูดข้อความจากใจจริงเลยจะเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงไปติดตามได้ในคลิปวันจันทร์ครับ อ่ะไปลุยกันต่อเลยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ยังคงมีฟุตบอลแข่งขันกัน1คู่นะครับถ่ายทอดสดทาง PPTV ช่อง 36 ก็คือเป็นบุนเดสลีกา Play-off นะครับนัดที่2นัดตัดสินแล้วก็คือบุนเดสลีกาเนี่ยเขาจะมี ให้โอกาสทีมที่อันดับที่ 16 เนี่ยได้ไป Play-off กับลีก 2 ปีนี้คือแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับไปเจอกับฮัมบวร์กหรือว่าฮัมบุกนั่นเองนัดแรกแพ้มา 1-0 มีโอกาสตกชั้นจริงๆขอให้ติดตามชมกันประมาณ 1:15 น.นะครับอ่ะไปดูกันได้อ่ะวันนี้แน่นอนครับสปอนเซอร์ของเราเมื่อวานเป็น บริษัท Dream Destination Tour หลายคนสนใจมากๆกับการไปสวิตเซอร์แลนด์ในราคา 49,999 บาทนะครับสนใจก็ไปติดต่อได้ที่ Dream Destination Tour ส่วนวันนี้ครับสปอนเซอร์ของเราเป็น ATK นะครับสำหรับ Hip Biotech ตัวนี้เลยนะครับที่ขายดีสุดๆเลยนะครับตัวเนี้ย ไม่แน่ใจว่า rare item จะเหลืออีกเท่าไหร่เพราะว่ามันถูกมากๆเพียงแค่35 บาทต่อ1ชุดนะครับและสิ่งที่ผมนำเสนอก่อนหน้านี้ก็คือตัวสีเขียว ที่โรงเรียนเปิดแล้วและหากบางทีเราจะพกเอาไว้ในกระเป๋านะครับสีเขียวที่ Biotech ตัวนี้คือตัวพกพานะครับแต่ว่าอันนี้ก็จะราคาขึ้นมาประมาณ39 บาทมันจะเป็นถุงแบบนี้ นะครับย้ำให้ดูอีกทีหนึ่งนี่แบบนี้เลยฮะพกเป็นซองๆครับไม่ต้องพกกล่อง นะครับก็เอาไว้ติดกระเป๋าเวลาสมมติเจออย่างผมเจอคนงานอย่างเงี้ยก็เช็คได้เลยนะครับในราคา เพียงแค่39 บาทต่อ1ห่อเท่านั้นนะครับแล้วก็ล่าสุดครับ CEO ของบริษัทอินเตอร์พรีเมียมคุณกวางธนกิจนะครับบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วที่ปล่อยตัวน้ำลายไปนะครับในราคา flash sale 39 บาทต่อ1กล่องโดยไม่มี ขั้นต่ำ ในการให้สั่งซื้อเลยแต่ว่าถ้าสั่งน้อยหน่อยก็ต้องเสียค่าส่งเอง60 บาทโอ้โหคนซื้อถล่มทลายมากๆเลยนะครับวันนี้ก็เลยไหนๆครับคนทางช่องเราเนี่ยซื้อตัวน้ำลายเยอะนะครับจริงๆผมอยากจะบอกคุณผู้ชมนะครับว่า คุณหมอฮะผมได้คุยหลายท่านเลยครับเขาบอกว่าเวลาถ้าสมมติเราเสี่ยงหรือว่าไปเจอกลุ่มที่ติดเชื้อมาก่อนเนี่ยเราต้องเช็ค2ระบบก็คือเช็คจมูกแยงรอบหนึ่งแล้วก็ น้ำลาย อีกสักรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเอาจริงๆตามทางการแพทย์อันนี้ไปศึกษาให้เลยนะครับตรวจน้ำลายยังเจอเร็วกว่าตรวจจมูก2วันในโอมิครอน BA อะไรก็แล้วแต่นะครับหมอหลายคนยังคงยืนยันว่าบางทีมันอยู่ในคอเยอะกว่าแต่ก็อยู่ที่จังหวะแหละครับว่าเชื้อมันอยู่ในคอหรืออยู่จมูกเพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจน้ำลายเป็นสิ่งที่สำคัญไม่ใช่แค่เด็กนะครับผู้ใหญ่ก็ควรตรวจนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรามาเปิดกันอีก1วันในราคา39 บาทต่อ1กล่องไม่มีขั้นต่ำในการสั่งซื้อแต่ว่าถ้าหากว่าทางโรงเรียนนะครับหรือว่าสำนักงานที่ดูเราอยู่นะครับแล้วอยากสั่งซื้อ ในจำนวนมากเนี่ย เขามีลดราคาให้ด้วยนะครับแล้วสามารถนำไปหักภาษีนะที่จ่ายได้ด้วยนะครับลองขึ้นมาบิลนี้ฮะซื้อกัน 1,500 ชุดเลยครับสำหรับ สำนักงานและก็โรงเรียนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยติดต่อเข้ามาได้เลยที่ LINE @ipo8 หรือว่าเบอร์โทรนี้นี่นะครับหรือว่าสแกน QR Code ได้เลยส่วนปลีกกล่องละ39 บาทให้โอกาสอีก1วันสำหรับชุดตรวจน้ำลายของ Hip Biotech นะครับขอบคุณมากครับสำหรับ คุณกวางธนกฤษนะครับให้ flash sale กันอีกหนึ่งวันครับโอ้โหวันศุกร์มั้งขายกันไม่ทันเลยนะครับยินดีด้วยใครที่ได้ไปนะครับขอแสดงความยินดีด้วยคุณได้ของดีราคาถูกไปนะครับผมใช้เวลาตรงนี้ประมาณ3นาทีในการบอกของดี เดี๋ยวครั้งหน้าจะเอาเสื้อบอลในราคาถูกมาฝากคุณผู้ชมคุณซื้อได้ในราคาถูกไหมล่ะนะครับเราไปลุยกันเลยครับ ขอจิบน้ำนิดนึงนะ จะพูดถึงแมนยูแล้วปวดใจ ดูบอลฟรีไม่มีรายเดือน PPTV HD ช่อง 36 เมื่อคืนนะเอาตรงคือ ผมมันดูสดแมนยูไม่ได้ เพราะว่าผมบรรยายเกมที่ลิเวอร์พูลเจอวูฟทางช่อง ก็เลยไม่มั่นใจว่า แมนยูไนเต็ดเนี่ยมันแพ้ยังไง ก็ได้คำพูดจากหลายๆคนบอกผมว่าพี่มันเล่นไม่ได้เรื่องเลยนะ บางคนก็ด่าให้ฟังว่ามันต่อบอลกันไม่ได้แล้วเล่นกันแบบไร้ใจมากๆเจ้าไบร์ทก็ด่าฮันนิบาลบอกโอ้โหไปมีเรื่องกับซาฮาคาวานี่ต้องไปขอโทษซาฮา หลายต่อหลายเสียงพยายาม กล่นด่าให้ผมฟังเพราะว่าผม ดูสดไม่ได้จอหนึ่งผมต้องดูลิเวอร์พูลอีกจอหนึ่งผมต้องดูแมนซิตี้นะครับเพราะฉะนั้นครับกลางวันที่ผ่านมาครับผมมีโอกาสได้ดู rerun เต็มเกมแล้วและก็ได้แต่ดูไปอุทานไปว่า หมูชิปเป๋ง เล่นกันแบบเฮ้ยไม่สมควรจะใส่ เครื่องแบบนี้เลยนะหลายๆคน นะครับเราย้อนกลับไปดูก่อนนะครับว่าเมื่อคืนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยที่หลายคนบอกว่าพี่ครับเขาส่งตัวสำรองลงเอาดาวรุ่งลงผมไปนั่งดู ตั้งแต่ประกาศรายชื่อเลย มันไม่เชิงดาวรุ่งนะครับ จริงๆมันคือจริงๆมันต้องให้ดาวรุ่งลงสนามเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำแต่รังนิกก็ยังคงรักษาทรงจริงๆมันเป็นนัดสุดท้ายของเขาในการคุมทีมนะครับต่อจากนี้คือเป็นเอริก เทน ฮากเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จัดตัวค่อนข้างอยากจะให้ มันแบบเลิกลากันแบบประทับใจอ่ะเพราะเอาตรง ทางฝั่งรังนิกอยู่ไม่ได้หรอกกับการที่เขาไปรับงานในออสเตรียและผลงานกับแมนยูเนี่ยเขาแย่ขนาดนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปดูตารางคะแนนนะครับผมก็ไม่อยากจะพูดคำนี้ว่า ทำไมมันอนาถขนาดนี้ว่าเราจบ ในอันดับยูโรปาลีกก็จริงนะครับแต่ว่าประตูได้เสียหรือว่า goal difference นะครับเราศูนย์น่ะ เราแพ้ไป12เกมอ่ะ มันเป็นฤดูกาลที่ น่าลืมเลือนเหมือนที่ดาวิด เด เคอาบอกจริงๆนะครับเราย้อนกลับไปดู11รายชื่อตัวจริงกันก่อนนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยก็ใช้กองหลังชุดเดิมก็คือแบ็กซ้ายอเล็กเตเลสแบ็กขวาเป็นดาโลเซนเตอร์เป็นแม็กควายคู่กับลินเดเลิฟกลางเนี่ยเป็นเฟร็ดกับแม็กโทมิเน่ก็เฟร็ดสกอตตี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็แม็กโทมิเน่ยังคงฟอร์มตกอย่างเห็นได้ชัดนะครับจริงๆเมื่อวานมีดาวรุ่งแค่คนเดียวคือฮันนิบาล ขวาเป็นอิลังกาอิลังกานี่เราไม่ต้องนับเป็นดาวรุ่งแล้วเพราะว่าเขาเป็นตัวจริงแทบจะปัจจุบันตลอดแล้วโดยเฉพาะทางขวา หน้าต่างเป็นบรูโน่และหน้าเป้าใช้คาวานี่เพราะว่าคริสเตียโนโรนัลโดหลายคนถามไปไหนครับพี่โรนัลโดมีอาการเจ็บที่สะโพกนี่เป็นจุดที่จุดเดิมของ CR7 อีกแล้วนะครับที่เขาเจ็บค่อนข้างบ่อยนะครับรูปเกมเนี่ยครับกลายเป็นทางฝั่งคือตอนนี้ครับต้องบอกว่าใครเจอคริสตัลพาเลซเนี่ยหนักหมด เพราะว่าเวียร่าครับ ได้ใส่จิตวิญญาณของเขาให้กับนักฟุตบอลจนนักฟุตบอลเข้าใจวิธีการเล่นหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นก่อนนั้นจะเป็นคูยาเต้ตอนนี้วิลฮิลช์เจฟฟี่ชาลุปวินฟรีซาฮาแรกๆมีคนแซวว่าเวียร่าใช้ซาฮาไม่เป็นแต่พอกลับมาเล่นดีเนี่ยกลับมาใช้ได้เนี่ยโอ้โหน่ากลัวมากสำหรับทางฝั่งของ วินฟรีซาฮาหลายคนถามผมว่าพี่ป๊อปซาฮากับแมนยูเวลาเจอทีไรเนี่ยทะเลาะกันนักเตะปีศาจแดงทุกคนเลยเนี่ยเป็นเพราะอะไรนะครับ ต้องพูดความจริงว่าจริงๆแล้วมันมีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นกับวินฟรีซาฮากับแมนยูหลายครั้ง นะครับคุณผู้ชมย้อนกลับไป 2012 2013 คนซื้อซาฮามาเนี่ยคือเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเฟอร์กี้ครับ แต่ว่าคนที่จะใช้ตอนแรกเป็นเดวิดมอยอย่าลืมว่าเขาเคยมาเล่นที่ราชมังคลามาแล้วเจอกับสิงห์ออลสตาร์จำได้ไหมครับแล้วยิงชนเสาด้วยนะครับแต่ตามที่ข่าวบอกก็คือเขาเนี่ย ไม่ถูกชะตากับเดวิดมอยส์ และเคยมีข่าวจีบลูกสาวเดวิดมอยด้วยแจ้งเกิดไม่สำเร็จอาจจะเป็นอะไรหลายๆอย่างไม่ใช่แค่เรื่องนี้หรอกนะครับแต่เขาเองเคยทะเลาะกับแฮร์รี่แม็กไกวร์มาแล้วในยุคของโอเลกุน่าโซชาหมายถึงเจอกันแล้วก็ทะเลาะกันเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นซาฮา มี ในใจกับแมนยูอยู่แล้วนะครับว่าโดนขายแบบเขาเองก็หวังเพราะเขาเองก็เก่งเหมือนกัน นะฮะตอนนี้ก็ไม่ได้เล่นให้ทีมชาติอังกฤษไปอยู่กับไอวอรี่โคสต์นะครับทีนี้กลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ผมจะบอกแบบนี้ว่าแมนยูไนเต็ดจุดอ่อนมันเยอะมากๆมันเป็นทั้งจิตใจมันเป็นทั้งระบบแล้วก็มันเป็นที่ตัวนักเตะและมันเป็นที่ระบบโค้ชด้วยนะครับ ต้องบอกว่า รังนิก ในยุคนี้ ของราฟเนี่ยมันไม่มี character นะครับย้อนกลับไปตอน มันเหมือนเดวิดมอยครับเดวิดมอยเนี่ยเราอาจจะนับเขาไม่ได้เพราะมันงานมันยากมากกับการที่เขามาแทนเฟอร์กี้ใช่ไหมครับผมนับต่อจากนั้นแล้วกันก็คือหลุยส์ฟันเกาหลุยส์ฟันเกาเนี่ยเขามี character ชัดเจนก็คือห้ามเสียบอลง่าย ฟานเกาเนี่ยชอบมากในการครองบอลแบบ possession แมนยูจะครองบอลแบบ 65% 68% 70% ในแต่ละนัดเยอะมากๆถ้าไม่ชัวร์จริงหลุยส์ฟานเกาตอนที่เขาคุมปีศาจแดงเขาไม่ให้จ่ายขึ้นหน้าเลยได้บอลเนี่ยผมเคยไปดูฟานเกานัดเจอกับอาร์เซนอลคือหลังจนแฟนแมนยูในโอลด์แทรฟฟอร์ดโหไม่เล่นบอลเสี่ยงอันนั้นคือ character ของเขานะครับและก็ได้บอลถ้วยมา1ใบก็คือ FA ครับต่อมาในส่วนของโชเซ่มูรินโญ่ character มูรินโญ่ก็ชัดเจนตามสไตล์ที่เขาคุมไม่ว่าจะเป็นเชลซีอินเตอร์มิลานเรอัลมาดริดก็คือเอาความสำเร็จเป็นที่ตั้งเล่นบอลแบบ ugly football เล่นบอลแบบว่าไม่ต้อง entertain นะครับแต่ก็ต้องยอมรับด้วยมูรินโญ่ตอนนั้นในเกมรับแมนยูไนเต็ดนี่คือแบบง่อยๆมากเลยอะสมอลลิงวาเลนเซียแอชลีย์ยังแบบนี้ใช่ไหมครับย้อนกลับไปดูก็โอ้โหตกใจเหมือนกันนะครับเดลี่บินเซนเตอร์อย่างเงี้ยซึ่งเดลี่บินมูรินโญ่ก็ไม่ได้ซื้อแต่ก็มี character ชัดเจนว่าชนะแบบ 1-0 2-1 เสียประตูยากนะครับไอ ฤดูกาลที่ 81 คะแนนของเราเนี่ยเราก็เสียประตูน้อยมากๆนะครับจนมาถึงโอเล่กุนนาโซชาก็บุคลิกชัดว่าฉันเล่นเกมรุกแบบตอนแรก 4-3-3 ตอนหลัง 4-2-3-1 โดยการให้ 3 กองหน้าเอาบอลไปเล่นทั้งแรชฟอร์ด มาซิยาลและกรีนวูดโดยมีแบ็ก2ข้างเติมช่วยทั้งลุคชอและวานบิซาก้าบอลจะมาจาก overlap เยอะมากแต่เราจะนึกถึงแรชฟอร์ดลาก ตัดเข้าในลุคชอเติมมาแรชฟอร์ดแกล้งมันจะยิงแล้วจ่ายให้ลุคชอตบกลับมาให้มาซิยาลเข้าคอร์สให้บรูโน่ยิงไกล character มันชัดครับแต่ผมก็เลยจะบอกว่าในยุคของราฟ รังนิกเนี่ย character มันชัดแค่เกมแรกที่เจอกับพาเลซนี่แหละที่ชนะ 1-0 วันนั้นนี่คือรังนิกสั่งให้ลูกทีม ไม่ได้เล่น pressing แต่เล่น chasing ไล่ล่าอย่างหนักหลังจากนั้นนักบอลไม่ทำรังนิกก็ไปไม่เป็นแล้วระบบ 4-2-2 แบบ diamond นักเตะอังกฤษมันไม่ get เพราะฉะนั้นมันก็ฝืนไม่ทำกัน ก็เลยไปไม่ได้ character มันก็ไม่ชัดเจนเล่นกันแบบรอเวลาโดยเฉพาะการที่สโมสรมาแต่งตั้งเอริกเทนฮากมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียคือ คนจะย้ายมาติดต่อไปก็ชัดเจนเลยว่าโค้ชคือคนนี้ โอเคเป้าหมายคืออย่างนี้นะบอลดาวรุ่งนะเล่นแบบเคยเห็นในอาแจ็กซ์นะ แต่ก็มีข้อเสียครับก็คือเด็กมันก็ยิ่งไม่ฟังรังนิกเข้าไปใหญ่เพราะอะไรทำไมผมต้องฟังคุณเป็น interim manager ยิ่งไปรับงานที่ออสเตรียก็รู้อยู่แล้วอยู่กับแมนยูไม่ได้แน่ๆคุณซื้อคนต่อไปคือคนหัวโล้นคนนี้ไม่ใช่รังนิกแล้วนักเตะเล่นแบบสังกะตายเลยมีแค่นัดเบรนท์ฟอร์ดที่ชนะแบบ สวยหรูเพราะมันเป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาลเจอแฟนบอล 70,000 กว่าคนกดดันอยู่บนหัวโรนัลโดวิ่งขนาดนั้นฉันต้องทำแต่หลังจากนั้นโอ้โหแพ้ไบรตันแบบ น่าเกลียดแล้วก็เจอกับคริสตัลพาเลซนี่ก็แบบโอ้อนาถแท้นะครับคือเล่นบรูโน่ เฟร์นันเดสเนี่ย ต้อง ไปเที่ยวด่วนเลยถ้าเฟอร์กี้อยู่ตรงนี้นะครับต้องให้เขาออกจากวงการฟุตบอลไปก่อนครับบรูโน่ที่เรารู้จักเป็นคนจ่ายบอลวัดใจเป็นคนจ่ายบอลเสี่ยง passing ดีมาก assist ดีเป็นคนคุมจังหวะเกมเสียบอลโอเคเขาอาจจะเป็นคนที่เสียบอลง่ายเพราะเขาเล่นบอลเสี่ยงแต่ในยุคของรังนิกเนี่ยครับ โดยเฉพาะการมีคริสเตียโนโรนัลโดมาบรูโน่ เฟร์นันเดสสูญเสียความมั่นใจไปเลย เล่นบอลไม่ได้อย่างที่เคยรังนิกไม่ชอบให้เล่นบอลเสี่ยงต้องเก็บบอลไว้กับตัวโดนจับไปเล่นทางซ้ายบ้างบรูโน่แม่งมึนไปหมดแล้ว นะครับตอนนี้ต้องให้ไปเที่ยวกับลูกไปเที่ยวกับเมียก่อนเลยฮะแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเมื่อคืนก็เล่นแย่มากจ่ายบอลเสียเยอะมากกลายเป็นว่าจังหวะช็อตสวยๆทีเด็ดสุดท้ายเนี่ยบรูโน่ไม่มีเลยนะครับ ทีนี้ครับปัญหาใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่ เกมรับระบบทีมหรืออะไรนะครับแบ็กสองข้างเราจริงๆแล้วเนี่ยค่อนข้างอ่อนเลยครับถ้ายิ่งเปรียบเทียบกับแบ็กของแมนซิตี้ที่มีกานเซโลมีไคลวอลเกอร์ที่เจ็บปีเมื่อคืนไม่นับ แบ็กของลิเวอร์พูลที่มีแอนดรูโรเบอร์สันและเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็กของเชลซีที่มีทั้งเบนชิเวลอลอนโซหรือว่าลีสเจมส์ นะครับแม้กระทั่งแบ็กของอาร์เซนอลที่มีคิแลนเทียนี่ก่อนหน้านี้และโทมิยาสึและเอ็กตอร์เบลินในสมัยก่อนนะครับแมนยูไนเต็ดในยุคที่ดีเนี่ยก็คือมีชอกับวานบิซาก้าแต่ต้องยอมรับว่าไอ้2คนนี้นะครับเติมเกมลุกใช้ได้วานบิซาก้าเนี่ยเราอาจจะไม่นับเรื่องการจ่ายบอลพวกเขาเป็นคน crossing ห่วยนะครับแต่สิ่งที่หนักๆเลยคือเป็นคนเช็คล้ำหน้าแย่มาก ลุคชอก็เช็คล้ำหน้าแย่มาก ลูกกลางอากาศวานบิซาก้าห่วยมาก ก็เลยกลับมาใช้เป็นดาโลซึ่งดาโลเนี่ยมันมี passion ที่ดีมันมีความพยายามที่ยอดเยี่ยมแต่สิ่ง ที่ไม่มีคือมันเล่นบอลไม่มี IQ อันนี้เราวิจารณ์ตรงๆคือมันเล่นบอลเนี่ยถึงแม้มันจะล็อกบอลความสามารถเฉพาะตัวดีแต่จังหวะสุดท้ายมันจ่ายบอลเสียตลอดเท่ากับว่าไอ้สิ่งที่วิ่งมา 40-50 หลาก่อนหน้านี้สูญสลายเพราะคุณจ่ายบอลเสีย คุณเหมือนทีโอวอลคอตน่ะ ที่มาแบบทรงดีนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ จูบรูปงามจูบไม่สวยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะผมไม่แน่ใจคำนั้นอ่ะคือแบบโอ้โห ดูดีมากอ่ะ ถ้าดีทีเหลวอ่ะนะครับมันเสียแบบนี้บ่อยแล้วยิ่งพอลุคชอไม่อยู่อเล็กเตเลสก็ เล่นเกมรับไม่ได้ เซนเตอร์ ลินเดเลิฟกับแม็กไกวร์มันก็ลนไปหมด ลาเฟลวารานของเราก็เจ็บบ่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยแมนยูไนเต็ดมีปัญหาทั้งแบ็คแล้วก็คู่เซนเตอร์กองกลางล่ะกองกลางตอนนี้ต้องยอมรับว่าเฟรงกี้เดยองไม่มาแล้ว อยากเล่นแชมเปี้ยนส์ลีก นะครับไม่เอาแล้ว ทีเนี้ยเราก็เหลือตัวผู้เล่นที่ อยากเลือกอยาก เขาอยากมาก็คือรูเบนเนเวสแต่เราก็ยังไม่ไปเจรจาเขานะครับย้ำเลยว่าดีแคนไลท์เนี่ยคงต้องลืมเขาไป120ล้านยูโร120ล้านปอนด์เนี่ยเราไม่มีตังค์ขนาดนั้นนะครับผมก็จะบอกว่าบอร์ดบริหารเองก็กักอีกต่างหากในการที่เอาเอริกเทนฮากมา เขาไม่เหมือนโอเลกุน่าโซชาตรงไหนครับโซชาเนี่ยครับเขามีแบ็คที่ดีคือเฟอร์กี้เพราะฉะนั้นเนี่ยได้ด้วยความเป็น3แชมป์ของแมนยูไนเต็ด ปี 1999 เขามีบารมีในตัวของเขาอยู่แล้วและแบ็คดีด้วย จะเห็นได้เลยว่าโอเล่ได้รับการสนับสนุนจากบอร์ดบริหารเยอะมากมากกว่าโชเซ่มูรินโญ่ด้วยในการซื้อตัวซื้อแม็กไกวร์85ซื้อวาบิซาก้า50ถูกไหมครับหลังจากนั้นมาแดเนียลเจมส์อาจจะเป็นดาวรุ่งหลังจากนั้น ก็ได้ คาวานี่มานะครับโอเคอาจจะเป็นจังหวะฉุกละหุกแต่ฤดูกาลก่อนหน้านี้คือชัดเจนเลยคือทุ่มซานโชทุ่มวารานและได้คริสเตียโนโรนัลโดแต่กับเอริกเทนฮากที่ตอนนี้แมนยูเนี่ยเป็นจุดที่แย่ที่สุดเลยนะครับก็คือการที่เขา อยู่ในอันดับที่6เราเมื่อคืนไม่ได้ไบรตันไม่ได้เวลเบกเนี่ยเราตายเราเป็นที่7แน่นอน เรามีประตูได้เสีย0แต่สิ่งที่บอร์ดบริหารทำตรงข้ามคือโอเคเราไม่ได้ไปเล่น UCL เราไม่มีตังค์เรามีให้เทนฮากได้แค่ประมาณ100กว่าล้านนะ ผมถามตรงๆครับไอ้100ล้านเนี่ยเราสามารถกลับไปลุ้นแชมป์ได้ไหมไม่มีทางเลยนะครับ เพราะอะไรเพราะนักฟุตบอลตอนนี้ราคามันเฟ้อมาก100ล้านปอนด์เนี่ยเราซื้อ2ตัวดีๆหมดแล้ว แต่ปัญหาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันเยอะมากทำไมเราไม่ไปนับว่าเนี่ยเราปล่อยนักเตะเพียบเลยนะหน้ากระดานเต็มเลยเจสซี่ลินการ์ดอองโตนี่มาซิยาลเอดิสันคาวานี่กรีนวูดก็ยังติดคดีอยู่นะครับเราเสียป๊อกบาไปแล้วเรากำลังจะเสียนักเตะดีๆอีกมากมายมาติชแบบนี้มาต้าแบบนี้ ฟิลโจนเรากำลังจะต้องลดเพดานค่าเหนื่อยลินการ์ดอะไรพวกนี้ออกไปมาซิยาลอีก เราต้องทุ่มมากกว่านี้แต่บอร์ดบริหารก็กักๆว่าเดี๋ยวขอดูทรงเทนฮากก่อนเพราะฉะนั้นผมบอกเลยฤดูกาลหน้าเนี่ยเราจะได้ลุ้นอะไร นะครับเราจะได้ลุ้นอะไรกับการลุ้นแชมป์ในขณะที่ แมนซิตี้กับลิเวอร์พูล90 แต้มทุกซีซั่น ถูกไหมครับมันตั้งแต่โครงสร้างข้างบนลงมาเลยจริงๆผมไม่อยากทำคลิปแมนยูบ่อยเพราะว่าความเป็นจริงคือมันเน่าเฟะ มันเป็นวงกลมที่กราฟที่มันเน่าตั้งแต่ข้างบนคือเมื่อคืนเห็นไหมครับลิเวอร์พูลลงสนามจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่มาดูเกม ทำไมแฟนแมนยูถึงเกลียดเกรเซอร์เพราะว่า เขาเนี่ยเป็นเจ้าของทีมที่เหมือนโคตรไร้ตัวตนเลยเดี๋ยวมาบ้าง นานๆมาที ไม่เคยมาปฏิสัมพันธ์อะไรกับแฟนฟุตบอลเลยและในวันที่เราตกรอบแชมเปี้ยนส์ลีกมันก็ไปคุยทีมคริกเก็ตอะไรแบบนี้แฟนแมนยูก็เลยโคตรเกลียดเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมันก็เลยทำให้ตัวของปีศาจแดงมีปัญหามาตั้งแต่ on top เลยนะครับจนมาถึงบอร์ดบริหาร คนทำงานจาก เอ็ดวูดเวิร์ดตอนนี้เป็นเมอร์เทอร์ ถูกไหมครับตอนนี้ก็ต้องมาล้วงลูกกันลังนิกจะอยู่ต่อไหม นะครับแล้วก็มาจนถึงเอริกเทนฮากที่บารมีจะดีพอหรือเปล่าเต็มไปหมดสำหรับปีศาจแดง คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับช่วงสุดท้ายครับมาอ่านคอมเมนต์กันนิดหนึ่ง นะครับผมนั่งดูคอมเมนต์กันแล้วอมยิ้มวันนี้มาแบบดูคอมพิวเตอร์นะครับ คุณ โอ้โหข้อความเยอะมากเลยคุณสิทธิโชคบอกว่านั่งดูคลิปตั้งนานทุกคนอยากให้ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์มากกว่าแมนซิตี้ผมยังให้แมนซิตี้เป็นแชมป์ครับ นะครับ คุณอนุชาหนูอ้นบอกพี่จะทำแบบไหนผมชอบและติดตามดูพี่ป๊อปตลอดครับชอบแบบพี่จัดแบบนี้ครับขอบคุณครับ มีคนถามแมนยูจะชนะนี่ข้อความนี้เดี๋ยวผมขออ่านหน่อยมีคนหลายคนถามผมเข้ามาคุณฮิโซกะบอกคุณป๊อปกับบอสตาลเจ้าของทีมลำพูนวอริเออร์เป็นพี่น้องกันหรือเปล่าหน้าเหมือนกันมากมีแต่คนแซวนะครับบางคนก็ผมบอกว่าผมหน้าเหมือนคุณพุทธ อมรินทร์บางคนก็บอกว่าผมหน้าเหมือนบอสคุณ ทีมลำพูนวอริเออร์นะฮะไม่ได้เป็นอะไรกันครับอาจจะหน้าเหมือนกัน นะครับ ชอบดูพี่ทุกวันครับคุณดรีมรีมนะครับขอบคุณมากเลย พี่วิญญาตมีแต่คนแซวเรื่องนี้นะครับ คุณชัดชาติมีคนแซวว่าชัดชาติมาเมื่อวานเลือกตั้งผู้ว่านะครับ แมนยูที่7แมนซิแชมป์นะครับก็ประมาณนี้หลายคนก็บอกเป็น FC มีคนบอกลีกตกชั้นสุดท้ายรอดนะครับอ่ะประมาณนี้ครับวันนี้ใส่เรื่องแมนยูไปเยอะนะครับก็ขออภัยแฟนบอลปีศาจแดงที่บางคนอาจจะรับไม่ได้นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันอย่าลืมครับวันนี้สปอนเซอร์ของเราคือ ATK น้ำลายนะครับย้ำอีกทีว่าเขาให้โอกาส flash sale ในราคา39 บาทต่อ1ชิ้นใครที่ดูอยู่ตรงนี้โรงเรียนสำนักงานซื้อเยอะเรามีลดราคาให้นะครับติดต่อเข้าไปได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับอ่ะมีทั้งตรวจจมูกนะครับแบบพกพา นะครับแล้วก็แบบน้ำลายล้วนๆโรงเรียนสำนักงานไหน จัดซื้อ ติดต่อเข้ามาได้เลยที่ LINE @ipo8 แล้วก็เบอร์นี้นะครับคุณจะลดการจัดซื้อจัดจ้างได้อีกเยอะเพราะว่า ATK มันต้องตรวจตลอดอาทิตย์ละ2วันเป็นอย่างน้อยขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย คืนนี้อย่าลืมดูบอลนะ